เพนนี จริงๆผมเล่นออนไลน์นะ แต่ไม่มีใครมา มาช่วยเนาะ ก็อยู่กับ เอ็น พี ซี ไป ไม่เป็นไร นักสู้พลังกาแฟ ไป ไปดู วายที่บ่มไว้หน่อย โอ้หยบหยาบหยบหยาบ โอเค ว่าไงน้องหมา วันนี้ฝนตกเนาะ อ๋อ ดูสิ อ๋อ ขอบคุณครับ เดมิทิสเนาะ เดมิทิสเขาให้ของมา เก็บไว้ครับ ไว้ทำ quest ประมาณนี้ อ่า น้องม้าอยู่นี้ เออ ไอ้นี่ผมเข้าใจผิดนะ ไอ้ เนี่ย มันต้องเอาไว้ให้ติดกับ ติดกับแปลงผักเลยนะครับ แล้ววันฝนตกเขาก็ไม่ได้ออกมาด้วยนะ เขาจะออกมาเฉพาะวันที่อากาศดีๆเนาะ โอเค งั้นก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วล่ะ <laughs> มันก็เป็นหน้าที่ของเรา วันฝนตกเขาไม่ออกมาช่วยเราเนาะ โอเค อันนี้เดี๋ยวผลไม้ค่อยเก็บ เนี่ยครับผมถึงตั้งชื่อว่าวินการ์เด้นเนาะ ก็จะเป็นแบบ พืช พืชสวนนะ ต้น ต้นไม้ใหญ่นะครับผม ซะมากหลังๆเนาะ เริ่มแรกก็อาจจะปลูกไม้ล้มลุก ปลูกผัก ปลูกอะไรไป ตามสภาพครับผม <laughs> อันนี้ก็ลำบากหน่อยนึง เพราะว่า ผมปลูกมันค่อยๆทยอยปลูกกัน ไม่ได้ปลูกพร้อมกันทีเดียวไง เวลาสุก เวลาติดผลอะไรเงี้ย มันก็ไม่พร้อมกัน มันก็ลำบากตอนเก็บหน่อย ก็ทำใจครับผม เรา ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ค่อยๆขยาย ส่วนเมล็ดพันธุ์ Ancient ที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาหลังไมค์นะ ก็คือผมซื้อมาจากป้ารถหมูเนาะ ก็คือใช้ตังค์ทั้งหมดเลยอะ ซื้อ นะครับ เอามาแค่เมล็ดเดียวด้วย แล้วก็เอามาขยายต่อเนี่ยครับ จนได้เป็นแปลงขนาดเนี้ย ไม่ได้ยังไงอะ ไม่ได้เสกมาหรืออะไร <laughs> เพราะผมลง ลงมอดไม่เป็นอยู่แล้ว <laughs> ไม่กล้าลงด้วยแหละ กลัวแบบเวลาอัปเดตอะไรเงี้ย มันจะมีปัญหาไง ก็เลยเล่นเดิมๆแบบนี้แหละ สบายใจดี นะครับ เพราะว่าผมเท่าที่ผมรู้นะ คนที่ลงมอดลงอะไรอ่ะ มันพอเวลาอัปเดตอะไรเงี้ย มันชอบมีปัญหา มีปัญหา แบบว่าเซฟเล่นไม่ได้เนี่ย โอ้โห โคตรเซ็งอ่ะ อุตส่าห์เล่นมาตั้งเยอะแล้วเซฟมันใช้ไม่ได้หรือเซฟหายเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะ เราอุตส่าห์เล่นมาตั้งเยอะ น่าเสียดาย ผมก็เลยไม่ลง mod ดีกว่า เล่นเดิมๆนี่แหละครับผม สนุกในแบบ คลาสสิกคลาสสิกอ่าเกมเป็นเกมคลาสสิกอยู่แล้วเกมปลูกผัก ผมก็ค่อยๆเล่นมาครับไปตามดูไฮไลท์ย้อนหลังได้ครับผมตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่เริ่มลงเกมเลยดีกว่า <laughs> อย่าว่าตอนสร้างตัวตั้งแต่เริ่มลงเกมเลยดีกว่า ลงเกมนะครับผมแล้วเข้ามาเล่น จะปลูกไอ้นี่เพิ่มเพราะว่ามันต้องใช้ ไวน์ก็ขาย อ่า นี่ก็เก็บไว้เอ๊ะไข่ไข่ปลาขายไปดีกว่า อ่าไข่ปลาขายไป อยู่กับสิ่งที่มีครับผมแล้วก็อยู่กับปัจจุบัน เดี๋ยวลืมอีก ติดตัวไว้ อืม ของของจำเป็นโอเค ไป อ๋องานแฟร์งานแฟร์ ไหนสิมีอะไรบ้าง ก็เหมือนเดิมอ๋อมีอันนี้อ๋อเออฟางฟางนี่จำเป็น ต้องซื้อต้องซื้อ ไม่แพงด้วยไง ห้าร้อยก็ ห้าร้อยก็ห้าหมื่นมั้งเออเดี๋ยวค่อยว่ากัน เหมือนเดิมนะครับคุยทุกคน นี่ ก็ตามนี้เลย คนสุดท้ายลองเล่นดิ <laughs> ว่าไงอ่าแคโรไลน์และหลอกเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> นี่อ่ะ อืม อืม อืมโหใส่ไปแต่ละอย่าง อืม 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 วันนี้จะได้กี่คะแนนอยากรู้เหมือนกัน เป็นงานแฟร์นะครับอันนี้คนต่างเมือง <laughs> เด็กๆมาดู <laughs> ไงคุณหมออ่า อ่า ว่าไงลูกพี่ เนี่ยต้องว่าเขาเลี้ยงสัตว์ให้แม่จริงอ่ะแหละเออ อ่า <laughs> เขาอยู่กันเป็นแก๊งเป็นแก๊งเนาะ ว่าไงครับท่านดาร์กลอร์ด โอเคโอเคโอเค เนี่ยใครมีอะไรก็เอามาโชว์กันนะเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่า ดิมิเทรียส เอมิลี่ อ่า อ่าใช่อะแหละ จูดี้กับคินเขาเป็นสามีภรรยากันเนาะ เฮ้ย แล้วทำไมแฟนเรามาอยู่เนี่ย ว่าไงอะเธอ อือฮึ <laughs> อ่า อเล็กซ์ ไม่ลงเอยกันสักทีคู่นี้เนาะ สวัสดีครับแม่ ครบยัง ไอ้คนสุดท้าย กายน่าจะอยู่ข้างบน อ่า อยู่โซนอาหารข้างบน โอเค เดี๋ยวค่อยไปคุย นี่ Stardew Valley Fair อ่า โซนอาหาร ขอกินอันนึง อ้ำ <laughs> คิดถูกแล้วที่ให้โจจ้ามันเจ๊งไป นะครับ ชุมชนอบอุ่นแบบนี้เราจะหาไม่ได้หาง่ายๆเด้อ <laughs> ให้โจจ้ามันเจ๊งๆไปดีแล้ว วิส เฮ้ย ไอ้ลุงนี่ อินดี้ เอ๊ะ ลุงมันอยู่ตรงไหนวะ มา มา งาน งานนี้เข้ามา ลุงที่อยู่ เต็นท์ข้างบนน่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลองเดินดู อยู่แถวนี้แหละ นี่ไง อ่า ลีนัสนะ โอเค น่าจะครบละ อืม ฮ่าฮ่า เราก็วางเรียงไปแล้ว อ่ะ เริ่มงานกันเลย อ่า เรียงแล้วครับ เรียงแล้ว yes ไป ตัดสินกันเลย ทำไมแกต้องไปยืนหน้าตึงอะไรอย่างนั้นด้วยวะ อ่า <laughs> ปลานี่จากปีที่แล้ววะเนี่ย อ่า อืม อืม นี่ โอ้ อย่าง อย่าง อย่างเท่อะ อ่ะ ว่าไงครับ อ่าฮะ อ๋อ ขอบคุณมาก อ๋อ ร้อยหก โอเค ขอบคุณครับ อ่ะ อ่ะ ร้อยหกคะแนนนะครับ ที่อันนี้มัน ฮะ อ๋อ ทั้งหมดอะ อ๋อ โอเค นอกนั้นก็ไม่มีอะไร แลกคืนเป็นตังค์ได้ไหม <laughs> ต้องซื้ออย่างเดียวเหรอ โห ตรงไหนอีก เออ เรามาดูดวงหน่อยสิ โอ้ ร้อยจีเลยเหรอ เงินจริงอะไม่เอาอะ <laughs> นึกว่าใช้นี่เนาะ อืม ทำอะไรต่อดี แลกตังค์อันนี้ยิงเป้า เอาของคืนก่อน เดี๋ยวลืม ของคืนนะครับ ของคืน ของคืน โอเค ไปไม่ได้ละ อันนี้ขายอย่างเดียว วัดดวงหน่อยดีกว่าวะ มา เอา กรีน จัดไป วัดดวงกันไปเลย โอ้โห ชิบหายละ <laughs> โอเค หนึ่งพัน ไปซื้อ อันนี้ อืม เพื่อความสวยงาม เหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือสองร้อย สองร้อยซื้ออะไรวะ ไม่เอาอ่ะ ก็ประมาณนี้ก่อน ไม่มีอะไร อ่ะ เอาของคืนนะ กลับเลยแล้วกัน อืม มันทบได้ปีหน้าได้ป่ะเนี่ย <laughs> โอเค